สวัสดีค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 9 นะคะ การพ่นยาขึ้นลูกทุเรียน หลังจากที่เราทำการปัดดอก จนกระทั่งถึงขั้นตอนที่เราเรียกว่ากางหมวกออกจนหมดแล้ว เราจะมาพ่นยาบำรุงผลทุเรียน ในช่วงระยะหางแย้ไหม้กันนะคะ ตอนนี้ที่สวนค่อนข้างจะเป็นหางแย้ไหม้หมดแล้วค่ะ บางส่วนกำลังขึ้นเกล็ด เราก็พ่นยาบำรุงครั้งแรกเลย ที่สวนของระดาจะพ่นจุลธาตุบวกอาหารพืช บวกแคลเซียมโบรอน บวกอะโทนิก ยาเพี้ยไฟ ยาหนอน ยาลา จบแค่นี้นะคะ 7-10 วันเราจะฉีดกันครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ละสวนนะคะ ระหว่างที่ทำการพ่นยา เราก็ต้องคอยกวนยาในถังด้วยนะคะ ไม่งั้นยาจะตกตะกอนอาจจะได้ผลไม่เท่าที่ควร ถึงที่สวนเองจะมีเครื่องกวนยาอัตโนมัติ แต่ระดาก็ยังวิ่งไปกวนมือช่วยอยู่ดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 22 ธันวาคม ใกล้ปีใหม่เราจะมาดูผลการฉีดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ